สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วผมป๊อปนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอเป็นตัวนี้เลยครับ Revo ปี 2018 เครื่อง 2.8 ตัวนี้มาพร้อมกับคอกและก็เพลาลอยครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ เรามาดูเรื่องล้อกัน ตัวนี้เปลี่ยนล้อด้านหน้า 2 ข้างเป็นล้อแม็กนะครับเป็นขอบ 19 สังเกตได้ล้อแม็กสีสันสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าด้านในเนี่ยตัวรถออปชั่นมีอะไรกันบ้าง พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับว่าออปชั่นมีอะไรกันบ้าง ภายในรถนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำแล้วก็ออปชั่นตัวรถเป็นระบบไฟฟ้าครับแอร์ไม่ได้ปรับอัตโนมัตินะครับ เป็นแอร์ปรับมือ แล้วก็หัวเกียร์เปลี่ยนเป็นหัวเกียร์แต่งมานะครับ แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM ได้ปกติครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันครับว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ เครื่อง 2.8 แล้วก็ตัวนี้มีเบรก ABS ให้ด้วยครับ แล้วตัวนี้เป็นเพลาลอย มี remap มานะครับ remap ทำให้กำลังเครื่องสามารถขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นสำหรับท่านใดสนใจอยากจะได้รถคันนี้ไปเพื่อใช้ในกิจการ เอาไว้ใช้สำหรับบรรทุก หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างรับเหมานะครับ ใครสนใจติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือติดต่อมาที่ 0830646622 เซลล์ป๊อปยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็โปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ของเราฟรีดาวน์ออกรถ 1,000 บาท เซลล์ป๊อปยินดีให้คำปรึกษา วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ